รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งเต้านมตั้งใจฟังข้อมูลของรายการของเราในวันนี้ให้ดีเลยค่ะมะเร็งเต้านมนั้นเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงทั่วทั้งโลกรวมทั้งผู้หญิงไทยด้วยนะคะโดยมีผู้ป่วยรายใหม่ๆที่พบปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น รายแถมยังมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะพบเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ เมื่อช่วงที่ผ่านมาข่าวการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของแองเจลิน่าโจลีดาราสาวซุปเปอร์สตาร์แห่งฮอลลีวูดชื่อดังก้องโลกที่เธอไปตรวจพันธุกรรมแล้วก็พบความผิดปกติของยีนที่มีชื่อว่า บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง ซึ่งนั่นจะทำให้เธอมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเต้านมอย่างสูงถึงร้อยละแปดสิบหกได้ในอนาคตเธอจึงตัดสินใจตัดเต้านมทิ้งแล้วก็สร้างเต้านมเทียมขึ้นมาใหม่นะคะ นี่คือเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโลกทั้งในวงการแพทย์และก็คนที่สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะวันนี้รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย Saisawan Khayanying นำท่านผู้ชมมาฟังข้อมูลทางการแพทย์ซึ่งก็เป็นองค์ความรู้ที่หลายท่านจะได้เกิดการตระหนักรู้และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมมากยิ่งขึ้นที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อยากทราบว่า บี อาร์ ซี เอ วัน คืออะไรคะ
เป็นยีนซึ่งถ้าตรวจพบมีความผิดปกติเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกลไกการเกิดมะเร็งนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในสุภาพสตรีก็จะเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งรังไข่ แต่จริงๆก็จะไปมีผลต่อการเกิดมะเร็งอื่นๆได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าในผู้ชายก็อย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้ในผู้ที่ตรวจพบมีความผิดปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะกรณีของแองเจลิน่าโจลีไปตรวจพบว่ายีน บี อาร์ ซี เอ วัน เธอผิดปกติ
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจตัดเต้านมทิ้งกรณีนี้สุดโต่งไปหรือเปล่าคะอาจารย์
คือข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย จะสามารถบอกได้ว่าโอเคแหละถ้าคุณมีความผิดปกติเนี่ยมีความเสี่ยง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นมะเร็ง เต้านมในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ลองนึกดูว่าถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยวันดีคืนดีตื่นขึ้นมา เราอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมก็ได้นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยคุณแองเจลิน่าเขาต้องการที่จะมี อย่างที่เขาแจ้งเอาไว้ก็คือมี peace of mind หมายถึงว่าสบายใจตัดกังวลในเรื่องนี้ไปนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นกรณีตัดเต้านมเหมือนกับแองเจลิน่าโจลี่ ท่านผู้ชมที่ตรวจพบว่าตนเองมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะ มะเร็งเต้านม หรือว่าท่านที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมแล้ว เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะอาจารย์
ปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็คงเกี่ยวกับการรับฮอร์โมนติดต่อเนื่องกันนานๆนะครับ การใช้ยาคุมกำเนิด
ยาตัวอื่นที่พอจะเป็นประโยชน์ที่มีการศึกษา
ในอายุมากอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
กันก็คือ
รวมไปถึงการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
การใช้ยาคุมกำเนิดช่วยลดความเสี่ยงในการข้อมูลตรงนี้ยังเอ่อยังไม่สามารถบอกได้
มีระดับน้ำ น้ำหนักตัวที่เหมาะสม
ค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ว่าการติดต่อกันมา
ก็เป็นคำแนะนำสุขภาพทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเข้ารับการตรวจ ตามโปรแกรมที่แพทย์แนะนำนะครับ
ค่ะ
ก็จากข้อมูลทั้งในต่างประเทศในประเทศรวมถึงข้อมูลจากสถิติจากศูนย์ธัญรักษ์นะคะแล้วก็สถานวิทยามะเร็งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็จะสามารถสรุปแนวทางการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมสำหรับหญิงไทยโดยทั่วไปได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกคือการตรวจเต้านมด้วยตนเองค่ะหรือว่า breast self examination วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองก็มีสองขั้นตอนหลักๆคือดูด้วยตาและคลำด้วยมือนะคะซึ่งแนะนำให้ควรเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนตลอดชีวิตนะคะการดูด้วยตานะคะเราก็ทำได้ง่ายๆโดยการยืนส่องกระจกเนี่ยค่ะปล่อยแขนข้างลำตัวตามสบายนะคะสังเกตดูเต้านมทั้งสองข้างค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากปกติหรือไม่นะคะดูบริเวณผิวหนังนะคะดูหัวนมว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ามีแผลมีของเหลวไหลออกมาจากหัวนมหรือไม่นะคะ ขั้นที่สองก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะนะคะแล้วก็สังเกตดูทางด้านหน้าและด้านข้างของเต้านมว่ามีความผิดปกติมีรอยบุ๋มรอยดึงรั้งเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ จากนั้นก็เอามือเท้าเอวค่ะเกร็งหน้าอกโค้งตัวมาด้านหน้าก็สังเกตดูเต้านมที่ห้อยมาด้านหน้านะคะว่ามีความผิดปกติหรือไม่มีหัวนมบิดเบี้ยวหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นขั้นที่สองคือเราก็คลำด้วยมือค่ะเราก็นอนหงายในท่าสบายนะคะใช้ผ้าขนหนูสอดใต้ไหล่ข้างที่จะตรวจ แล้วใช้กึ่งกลางของปลายนิ้วส่วนบนนะคะทั้งสามนิ้วคือนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางกดเป็นวงกลมนะคะขนาดเท่าเหรียญบาทแล้วเคลื่อนนิ้วให้ทั่วบริเวณเต้านมโดยไม่ยกนิ้ว การตรวจก็แนะนำคลำกดคลำสามระดับค่ะคือเบากลางหนักคลำจากบริเวณใต้ราวนมนะคะจนถึง กระดูกไหปลาร้าเลยนะคะให้ทั่วเต้านม
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงผู้หญิงไทย อาจจะไม่เน้นผู้ชายสักเท่าไหร่ เพราะผู้ชายมีเปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกินที่ที่จะเป็นโรคนี้ได้นะคะ
ครับ
อยากฝากไปถึงท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ต้องขอเรียนว่าการที่เราจะไปเข้ารับการตรวจเพื่อหาความผิดปกติทางพันธุกรรม โดยรวมถึงการพิจารณาจะไปผ่าตัดที่ดูค่อนข้างมากอย่างคุณแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เหมาะกับผู้หญิงไทยเราทั่วๆไปนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง พิจารณาเป็นรายๆไป ถ้าตัวเองคิดว่ามีความเสี่ยงหรือไม่แน่ใจก็ควรจะมาปรึกษากับแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับ แพทย์โดยเฉพาะแพทย์ทางด้านมะเร็งเต้านม ทางด้านมะเร็งรังไข่นะครับ ก็แพทย์ก็จะสามารถให้คำแนะนำได้นะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับท่าน
สำหรับ บี อาร์ ซี เอ วัน นะคะ แต่คนนี้เนี่ยนะคะ คู่หมั้นที่อาจารย์พรชัยบอกนะคะเขาก็เป็นกำลังใจ ยาก ได้ความรู้จาก แล้วเพราะฉะนั้น
หวังว่าวันนี้คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย Saisawan Khayanying ค่ะ รายการที่มุ่งจะเป็นเพื่อนกับทุกคนในครอบครัว แล้วก็ช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อความสุขความรู้ความเข้าใจในเรื่องสังคมอย่างยั่งยืนนะคะ เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์กันได้ รวมไปถึงฝากประเด็นที่ท่านอยากรู้ และติชมแนะนำรายการได้ทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก วาไรตี้ ทูเดย์ บาย Saisawan Khayanying ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ